INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ INBOX รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้าง นั่นเองนะจ๊ะ โดยสำหรับวันนี้ก็ผมก็อยู่เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight Vanguard โดยวิชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคย สวัสดีครับ โดยวันนี้ครับผมจะเป็น deck ที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะครับผมแต่ก็มีคนขอ request กันมากับ decklist หรือแนวคิดแนวทางการจัด deck ของ clan Granblue นั่นเองครับผม ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่า Granblue นั้นของเสริมนั้นน้อยจริงๆนะครับผม เรียกได้ว่า 1 ภาค 1 ชุดเท่านั้นนะครับผม 1 ภาค 1 ก็ 1 ชุดออกมาแล้วก็หาย ภาค 2 ออกมา 1 ชุดแล้วก็หาย ภาค 3 ก็ 1 ชุดแล้วก็หาย ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าคนใช้เนี่ยมันไม่ค่อยมีสง่าราศีเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็มาดูกันดู เพราะว่าคนใช้กับเรื่องของ deck ไม่เกี่ยวกัน deck Granblue มันก็เก่งนะครับผมเพียงแต่ว่าต้องมีการวางแผนการใช้แล้วก็ระยะเวลานิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยต้องรอตัวเสริมดีๆออกถึงจะเก่ง แต่พี่ชินคิดว่าพอถึงภาค 3 แล้วก็มันเก่งแน่นอน เพราะว่าในมุมมองพี่ชินคือภาค 3 เนี่ยมันเก่งแทบจะเท่ากันหมดเลย โอเค clan พระเอก หรือว่า clan ตัวร้ายอาจจะเก่งโกงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ช่างถึงกับสู้กันไม่ได้ มันก็ว่ากันต่อไปนั่นเอง เอาแล้วก็ผมวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่า decklist ของ clan Granblue นั้นมีอะไรบ้าง Granblue ในชุดนี้นั้นเนี่ยก็จะถึงแค่ของภาค 2 เท่านั้น เพราะว่าของภาค 3 จะไม่ออกนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าว่าใส่อะไรบ้าง เริ่มที่ unit เกรดศูนย์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มได้แก่กัปตันไดท์คิดนั่นเอง จริงๆแล้วทำไมถึงใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับผม เพราะว่าเจ้าเกรด3โคคิวทัสของเรานั้นเนี่ยมีตัวเกรด 2 ที่ช่วยชุบจากหลุมมา superior ride ได้ในกรณีที่เรา skull gauge ดังนั้นนะครับผมจึงใช้ตัวนี้เข้ามาเพื่อรองรับการชุบชีวิตนั่นเอง ก็ไม่ว่าจะเป็นการใช้โคคิวทัสเข้ามาชุบบางทีเนี่ยเราไม่รู้จะชุบตัวอะไร ก็ใช้กัปตันไนคิดนี่แหละเสิร์ฟตัวดีๆลากลงหลุมไปนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็ใช้รองรับการลากของร่างเกรด2ก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของ combo ก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากมันเปิด10ใบบน มันเป็นอะไรที่เปิดเช็คได้เยอะมากๆนะครับผมมัน work กว่าเปิดในมุมพี่ชินนะ มันดีกว่าเปิด5ใบบนแล้วบางทีอาจจะไม่เจอเกรด3เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันเลือกเอาอะไรลงหลุมก็ได้เดี๋ยวเราโคคิวทัสชุบขึ้นมานั่นเอง เพราะว่า clan Granblue เนี่ยค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการชุบชีวิตคำถามคือชุบชีวิตแล้วมันได้อะไร มันจะได้เพิ่มทรัพยากรในสนามทำให้ประหยัดมือนั่นเอง จริงๆแล้วมันจะออกแนวคล้ายๆกับโกฮาราดินก็ว่าได้ คือเน้นเรียกพวกเข้ามาในสนาม เพียงแต่ว่าเราจะเรียกจากหลุมนั่นเองครับผมไม่เหมือนโกที่มันเรียกจาก deck นั่นเอง แต่ข้อเสียของ Granblue ก็คือจะต้องมีการ ถ้าเกิดศัพท์ทางการเรียกว่าโม่ก็คือการนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราลงหลุมไปเป็นเพื่อเป็นค่า cost หลายครั้งด้วย ดังนั้น deck วันนี้เนี่ยก็จะพยายามจัดให้เกิดการโม่ในที่สุด เพราะว่าเล่น Granblue นั้นบางคนเนี่ยโม่มากเกินไปจนการ์ดหมดกอง ก็มีหรือการ์ดดีๆมันลงหลุมไปหมดเลย PG ลงหลุมไปอย่างเงี้ยมันชุบขึ้นมาก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ชุบขึ้นมือ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงให้ Granblue เนี่ยมันสนุกสนานกันนะครับผม โอเค นี่คือเกรดศูนย์ตัวเริ่มอ่านเรียบร้อยแล้ว trigger เซตแรกนะครับผมจะขอใส่ stand trigger ถึง 4 ใบนะครับผมได้แก่ ผู้บังคับเรือจากนรกนั่นเองใส่ไปเลย 4 ตัวนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็น stand trigger ที่มีเอฟเฟกในการชุบตัวเองได้ เมื่อเกรด 3 เข้ามาในสนาม ก็หลายคนอาจจะเถียงว่าเอ้ยมัน add แค่ 3,000 เองใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะครับผม พอดีว่าเราต้องมี unit ในการใช้เป็นค่า cost ในการ retire เพื่อชุบตัวเองขึ้นมาอย่างเช่น Samurai Spirit นะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญมากๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวฟรี ปกติเนี่ย skill ของ Samurai Spirit ที่บอกว่าชุบตัวเองขึ้นมาโดยการแลกกับการ retire unit หนึ่งตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า unit เราเท่าเดิม แค่เปลี่ยน unit เท่านั้นเอง แต่ตัวนี้มันชุบเข้ามาฟรีๆเลย แล้วค่อยใช้เป็นค่า cost ของ Samurai Spirit ชุบขึ้นมาจากหลุมทำให้เหมือนกับว่าเรา counter blast หนึ่งแต่เราได้ในสนามเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนั่นเองครับผม ก็มันเป็นการประหยัดค่า cost มากที่สุดนั่นเอง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Granblue ฉันชุบมาตั้งเยอะทำไมบนมือมันเท่าเดิม ก็เพราะว่าชุบเข้ามามาแลกกับการเสียหนึ่งซึ่งกลายเป็นว่ามันเท่าเดิมอ่ะ มันลบ1บวก1ก็คือได้0ใช่ไหมครับ แต่อย่างนี้เนี่ยคือมันได้บวก1ฟรีนั่นเอง ก็กลายว่าเพิ่มขึ้นมา 1 ตัว และบางทีเนี่ยต่อสัก 3,000 ก็ไม่ซีเรียสนะช่วงต้นเกม บางทีมันตีพวก11,000เข้า11,000เข้าก็โอเคแล้วนั่นเองครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่ไว้นั่นเอง อีกทั้งเนี่ยเรามี unit หลาย ๆ ตัวที่มัน stand ขึ้นมาตีแล้วตีแรงได้อย่างเช่นลูนเชสอย่างเงี้ยแล้วก็เลยใส่มาด้วย เซตถัดมาครับผมเป็น heal trigger ก็ใส่ไป 4 ใบเหมือนกันนะจ๊ะ ก็สำคัญเหมือนกันไม่ใส่ heal คงไม่ไหว ถ้าไม่ใช่ deck สายซาลินนั่นเองครับผม ก็จะใส่ stand 4 heal 4 ต่อมาที่เหลือจะเป็น Critical Trigger หมดเลยนะครับผม เพราะว่า vanguard เราตีค่อนข้างแรง เพราะว่าโคคิวทัสเนี่ยต่อ boost ง่าย มันตีเองเองก็15,000แล้วต่อสัก1,000 6,000ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ตีสนุกสนานแล้วแน่นอนครับผมก็เลยใส่ Critical Trigger มาถึง 8 ใบด้วยกัน เน้นตีกดดันด้วย cri หนักๆครับผม ที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้า เบนชีน้ำวนเนี่ยเป็น unit ที่ช่วยเพิ่ม soul ได้ เพิ่ม soul และจั่วหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอ soul เยอะก็ค่อยเอาDancing Cutlass เนี่ยลงมา blast 2จั่วหนึ่งเข้าไปอีก วนไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมทำให้การ์ดบนมือเราค่อนข้างเยอะ cri แรงการ์ดบนมือเยอะจะเป็น concept ของ deck สายนี้นั่นเองครับผมเราจะไม่โม่ทิ้งทุกอย่างเนี่ยจะใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเอง นี่คือ trigger ของชุดนี้นั่นเองครับผมก็จะเป็น cri 8 stand 4 heal 4เราจะไม่ใส่ draw ให้มันขึ้นมือมาบอร์ดเล่นนะครับผมเพราะเรามี skill จั่วเยอะมาก บางทีอย่างเงี้ยใช้เอฟเฟกต์เบนชีน้ำวนเสียบเข้า soul ปุ๊บจั่วได้ draw trigger มานี่คือเครียดนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะตัด draw trigger ทิ้งไปเลยเพราะว่าเรามี unit ช่วยจั่ว อื่นแทนทำให้ ตัดโอกาสที่ draw trigger จะขึ้นมือนั่นเองครับผม คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งบ้าง ก็ขอใส่ Dancing Cutlass ถึง 4 ใบ ตัวนี้สำคัญนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ย Dancing Cutlass การ soul blast 2 มันช่วยให้การ์ดลงหลุมไป และเพื่อให้โคคิวทัสชุบขึ้นมาใหม่ มันกลายเป็นว่าเราวนการ์ดได้เรื่อยๆ จริงไหมครับ บางทีเรา ride เกรด1เป็น Samurai Spirit ไป เราต้อง blast เขาทิ้งเพื่อให้มันใช้เอฟเฟกต์ชุบขึ้นมาได้นั่นเอง เรื่องแอค5,000ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเราเอา Samurai Spirit ชุบขึ้นมาก็ได้นะครับผมเปลี่ยนตัวเป็น 7,000 แทน หรือไม่เอาไปต่อพวก Rune Chase ก็กลายเป็น 16,000ก็ยังตีแรงอยู่ดีครับผมก็โอเคอยู่ จากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็เช่นเคยที่พูดถึงเมื่อกี้กับ Samurai Spirit ใส่ไป 4 ใบนั่นเองครับผมก็ หนักหนาอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่มีตัวเวียนชุบมันจะไม่ได้ มี stand trigger มี Dancing Cutlass ที่จะคอยเข้ามาในสนามดังนั้นจึงต้อง retire ทิ้งเพื่อให้ต่อ boost ได้แรงดังนั้นก็จึงใส่ Samurai Spirit มา 4 ใบนั่นเองครับผม PG ใส่ 4 ใบเช่นเดียวกันนะจ๊ะ กับพายุกระหน่ำจินนั่นเอง แล้วก็เกรด1ใบสุดท้ายครับผมกับ Dragon Spirit ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่unit ที่เอามาต่อท้ายโคคิวทัสจะต่อท้าย van ก็ได้ต่อท้าย rear ต่อมาโคคิวทัสที่อยู่ rear ก็ได้ แต่ใส่แค่ใบเดียวเพราะว่าแค่ Dancing Cutlass นี่ก็กินเขากิน soul blast จะแย่อยู่แล้วจะแทบจะไม่มี soul อยู่แล้วก็ว่าได้นั่นเอง ก็ตัวนี้ก็ใส่มา 1 ใบเผื่อในยามคับขันละกันแบบในยามที่เราต้องการตีให้แรงหรือว่า Dancing Cutlass มันไม่ขึ้น ตัวนี้ขึ้นก็เล่นได้นั่นเองครับผม เกรด1จะใส่น้อยหน่อยใส่แค่13ใบเท่านั้นเองเพราะว่าเราจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของการหาเกรด1เรามี Samurai Spirit คอยเติมตัว boost อยู่แล้ว ขอแค่มีเกรด1มา ride ตอนเป็น van ได้เนี่ยพอใจแล้ว ที่เหลือไม่ได้ช่างมัน เดี๋ยวเอา Samurai Spirit ลงหลุมแล้วชุบขึ้นมาก็ได้ ไม่ว่ากันในครับผมดังนั้นเนี่ยเรื่องตัว boost จะไม่ซีเรียสเราจะคอยมี Samurai Spirit ชุบขึ้นมาเติมสนามได้เรื่อยนั่นเอง เกรด1ใส่เท่านี้จ้ะ มาดูเกรด 2 กันต่อเลยดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างนะครับผมRune Chase ใส่ 4 ใบนั่นเองเพราะเราใส่ stand ด้วยครับผมนั้นเนี่ย Rune Chase เนี่ยเป็น unit มาตรฐานที่ตีคนแรกได้ตีเอง pure ๆไปเลย 11,000ครับผมแลกกับการต้องโม่ 2 ใบ แต่ก็ไม่หนักหนามาก เพราะว่าเราไม่มีตัวที่โม่แล้ว เรามี Rune Chase ตัวเดียวที่โม่2นะครับผมถ้าเกิดเป็นการ์ดในภาคหนึ่งเนี่ยมันจะโม่เยอะมาก มี Rune Chase มี Greed Chase มีแต่ตัวที่มันโม่ทำให้หมดเลย มีทั้งตัวเริ่มที่ต้องโม่3อีก เรียกได้ว่าโม่กันจน deck หมดนั่นเอง เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับผม เราจะค่อยๆโม่นิดหน่อย พอเป็นพิธีก็พอ พอให้มีการ์ดในหลุมพอชุบก็พอแล้วตรงนั้นใส่ Rune Chase 4ใบครับผม จากนั้นก็จะใส่อัศวินโครงกระดูกจากขุมนรกนะครับผมที่มีความสามารถในการ superior โคคิวทัสจากหลุมได้ เอามาใส่ไว้ในกรณีที่เราเรียกได้ว่าเริ่มหลังแล้วก็ screw gauge นั่นเอง คือถ้าเกิดเริ่มก่อนเนี่ยเอฟเฟกตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้ใน turn แรก เพราะว่ามันบังคับฝ่ายตรงข้ามเป็นแสบแบบเป็นเกรด3ก่อนถึงใช้ skill ได้ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเนี่ยตอนที่เราจะ ride เกรด3ฝ่ายตรงข้ามยังเป็นเกรด2อยู่เลย แล้วถ้าเกิดเราไม่มีมันจะกลายเป็น2ทั้งคู่เราก็ต้องยอมแป๊กไปตาหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเริ่มก่อนเนี่ยไม่ค่อยหนักหนามาก มันไม่หนักหนามากเท่าเริ่มหลัง ถ้าเริ่มหลังแล้วยัง screw gauge อีกอันนี้คือเหนื่อยมากๆ ดังนั้นจึงใส่มา4ใบ เพราะว่าพี่ชินกลัวการ screw gauge มากครับผม ขอใส่ตัวนี้4เลย เอาไว้กัน screw gauge นั่นเอง ส่วนทำยังไงให้โคคิทัสลงหลุมเนี่ยก็คงต้องพึ่งเอฟเฟกของตัวเริ่มอย่างกัปตันไนคิดที่มีโอกาสเปิดถึง10ใบ มันต้องมีสักใบนะโอกาสมันประมาณ 25-30% มันต้องมีนะมันต้องมี แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรก็เอาตัวอื่นลงหลุมแทนแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนั่นเองครับผม เพราะว่ายังไงเป็นเรื่องของดวงละ เกรด2ที่เหลือก็จะใส่ผู้บัญชาการบลูบลัดอีก4ใบนั่นเองครับผม เพราะว่า deck นี้มีทั้ง stand มีทั้ง cri มียืน 10,000 ก็อุ่นใจอยู่เหมือนกันนั่นเอง ก็ใส่ไปเลย4ใบนะครับผม เนื่องจาก deck นี้เนี่ยไม่มีตัวต่อ boost at 8,000 ดังนั้นจึงไม่ค่อยเหมาะกับการนำไปฟัดกับ Cross Ride มากนักนะครับผม ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่า Granblue เนี่ยก็ Cross Ride ของเขาก็ยังไม่มา ต้องรอ reverse นู่นค่อยว่ากัน เพราะว่าของเสริมมันมาก่อน แต่ว่าคนอื่นเขาเสริมให้เด็ดแล้วตัวนี้มันไม่เด็ดตาม ก็ทำใจครับผม รอภาค 3 ค่อยมาว่ากันใหม่แล้วกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรพี่ชินได้เตรียม unit ที่แก้ทางพวก Cross แล้ว Cross Ride แล้วเผื่อไปเจอจริงๆ ก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าใส่อะไรไว้นะมาดูกัน แต่เกรด2คือใส่เท่านี้จ้ะ เกรด3นะผมก่อนอื่นเลยขอใส่เจ้า เนโคเมนชื่อยาวขอสั้นๆโคคิวทัสนะครับผมชื่อยาวเหลือเกิน เรียกมาทีไรลิ้นพันทุกทีเลยอ่ะโคคิวทัสเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นตัวเอกของ deck นี้ ถึงจะยืนแค่10,000นะครับผมแต่แลกกับมาด้วยการเติมบอร์ดที่ดีคือชุบได้ ตัวมันเอง superior ride ได้ก็ป้องกันการ screw gauge ได้นั่นเอง และตัวมันเองก็ต่อพลังได้ง่ายเพราะว่ามันตี pure ก็15,000แล้ว ต่อสัก 7,000 ก็โอเคอยู่นะครับผมตีพวก 11,000 เข้านั่นเอง แต่เจอ Cross Ride นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน คราวนี้โคคิวทัสเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นตัวเด็ดใน deck แต่ถ้าเกิดเจอพวก Cross Ride ก็จะต้องมีเกรด 3 อีกเซตหนึ่งเอามาเตรียมสู้กันนั่นก็คือ มังกรไร้ชีพเมเลฟิกดากอนตัวนี้เป็น promo นะครับผมน่าจะแถมจากซองสุ่มที่ได้จากการแข่งพอดีพี่ชินไปซื้อเข้ามากว่าจะเก็บครบ4ใบก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมีต้องไปแบบเก็บทีละใบ2ใบคนนู้นขอซื้อตัวหนึ่งคนนี้ขอซื้อตัวหนึ่งกว่าจะเก็บครบ4ใบก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นเอง แต่ตัวนี้ความสามารถมันดีมากอ่ะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเดี๋ยวมารีวิวเอฟเฟกต์เลยละกัน เอฟเฟกของมังกรไร้ชีพ Malefic Dragon มี 2 อย่างด้วยกันนะครับผม อย่างที่ 1 skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อ unit ตัวนี้ โจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งมีพลังโจมตี 12,000 หรือสูงกว่า ตัวนี้จะ add บวก 10,000 จนจบการต่อสู้ งงไหมครับ สมมุติว่าฝั่งตรงข้าม add 12,000ขึ้นไปเช่นฝั่งตรงข้ามเป็นมาเจตตี้ ที่ call ride แล้ว เป็น DN ที่ call ride แล้ว เมื่อตัวนี้ตีจะบวก add 10,000 คือมันเอามาเอาไว้ฟัดกับพวก cross ride ได้ คือตัวเองตีไป pure ก็ 20,000 แล้วไงครับ ต่อสัก 6,000 ก็ 26,000 อย่างเงี้ยมันกัด cross ride เข้า แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเป็นแค่หมื่นเดียวเอฟเฟกก็จะไม่ติด แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น 15,000 เช่น เราเอาข้างๆตีก่อน เขาปล่อยเขาได้ trigger เอาตัวนี้ตีเอฟเฟกก็ติดนะ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ค่อนข้างจะหลายอย่าง นี่คือประโยชน์อย่างที่ 1 นี่คือ skill ที่ 1 เกิดที่ช่อง vanguard ส่วน skill ที่ 2 จะเกิดที่ช่อง rear guard นะครับผม skill บอกไว้ว่าถ้าตัวนี้อยู่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard เราเป็น clan Granblue ก็จะบวก add 2,000จนจบการต่อสู้ธรรมดา คือเมื่ออยู่ rear guard ตีปุ๊บบวก 2,000 ธรรมดา ก็ดีเพราะว่า รองรับการ stand trigger ก็ได้ ต่อ 7,000 ก็เป็น 19,000 ก็ตี cross ride เข้าอยู่ดีก็โอเคนะ มี cri แจกมาอีกก็ไหวนะครับผม ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์สูงมาก หามาใส่เพราะว่าเอาไว้รับมือกับพวก cross ride นั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่เจอ cross ride มันก็เอามา ride แทนโคคิวทัสก็ได้ เพราะตอนแรกพี่ชินมีปัญหามากแบบ ไม่รู้จะเอาตัวไหนมา ride แทนโคคิวทัสดี เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวที่มันเก่งพอกับตัวเนี้ย ก็ ไปรู้ว่ามี promo ตัวนี้อยู่ก็เลยหามาใช้นั่นเอง แต่ว่าก็บอกตามตรงว่าหาลำบากนะครับผม แล้วก็จ่ายไปเยอะเหมือนกันกว่าจะได้มาครบ4ตัว ก็ลงทุนกันหน่อยนะครับผม ไม่งั้นมันสู้พวก meta ไม่ค่อยไหวจริงๆนะ ตัวนี้เป็นตัวเด็ดมากๆ เพราะว่าอยู่ rear guard ก็เก่ง อยู่ van ก็เก่ง อยู่ rear guard มันก็ตีได้ 12,000รองรับ stand trigger ก็ได้ ต่อ 7,000 ก็ได้ 19,000 ก็ตี cross ride ไหว เป็นตัวหนึ่งที่เด็ดมากๆนะครับผม ก็ใส่ไปเลย 4 ใบนั่นเอง โดยรวม deck นี้ก็จะมีทั้งหมดเท่านี้ครับผม combo ก็จะไม่มีอะไรมากเล่นไปตามสถานการณ์นะครับผม ก็เน้นการใช้กัปตันไนท์คิดเป็นหลัก ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะ unit ต้องการจะมี unit อยู่ในหลุม เพื่อให้ใช้ skill ของโคคิวทัสติดนะครับผมแบบลงมาแล้วมีอะไรชุบอย่างเงี้ยก็ใช้ skill เข้าไปเลยก็ได้แน่นอนว่าตอนจังหวะเกรด 3 ลงมา เราสามารถลาก unit stand trigger ที่เราใส่มาได้ ถ้าเกิดมีในหลุมเช่นเราส่งไปการ์ดก็ได้นะครับเข้ามาในต่อหลัง van ได้ แล้วก็ค่อยเอาเจ้าซามูไรสปิริตกินหนึ่งคว่ำหนึ่งกินมันทิ้งไปแล้วก็เข้ามาแทน แค่นี้ก็ได้ตัวต่อ boost ฟรีๆมาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับ นอกจากนี้พวกตระกูลแดงซินคัตเลนเนี่ยก็ใช้เอฟเฟกได้เหมือนกันนั่นเอง ก็ลงมา blast 2แล้วเราก็สามารถจั่วหนึ่งได้ ซึ่งมันจะคอยเติมมือเราได้ดีมากๆ เพราะ deck นี้เนี่ยก็ต้องใช้ unit หลาย ๆ ตัวเหมือนกัน เราจะเน้นบุกแบบ full board จะดีที่สุดนั่นเองครับผม แต่เรามี stand trigger มาช่วยด้วย ถึงจะ4ใบก็เถอะ แล้วก็ข้างๆตีสักทีหนึ่งก่อนก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสคอยนับแล้วกันว่า stand trigger มันหมดแล้วหรือยัง เพราะว่าเราใส่แค่4ใบใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเช็คว่าอุ้ยมันเหลือประมาณสัก1ใบในกองอย่างเงี้ยเราอาจจะเอา van ตีก่อนเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนนั่นเอง ก็จะเป็นการวางแผนเพื่อให้สู้กับ meta ได้เองครับผมว่าต้องยอมรับว่า Granblue ได้ของเสริมน้อย จัดยากเพราะว่าอุปกรณ์มีจำกัดนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดใครหาเจ้ามังกรไร้ชีพสกันดากอน ตัวเมเลฟิกดากอนไม่ได้แล้วก็ไปใช้ตัวอื่นแทนก็ได้ อาจจะใช้สกันดากอนมาแทนก็ได้ แล้วก็หาตัวต่อ 8,000 หรืออาจจะใช้ตัวเดลี่ตัวที่มันเป็นเกรด 3 เป็นโจรสลัดอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่มันตีแล้วบวก 2,000 เหมือนกันก็เอามาช่อง rear guard แทนก็ได้นั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดหาเมเลฟิกดากอนได้ก็จะดีมากๆนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแนวคิดการจัด deck ครับผมของ clan Granblue ในช่วงนี้ ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปสำหรับสาวก Granblue เพราะว่าในภาค 2 นี้เราก็ยังแสดงความสามารถได้ไม่เต็มที่นะครับผม ในภาค 3 เราจะแสดงความสามารถได้เต็มที่แน่นอน เพราะว่าเรามีทั้ง Break Ride ทั้งร่าง reverse ของโคคิวทัสนะครับผม ตอนนี้ใครมีโคคิวทัสเก็บไว้ให้ดี เพราะจะมีร่าง reverse ของมันมาเล่นกับมันด้วยดังนั้น เก็บไว้ด้วยจะดีมากๆนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิว clan โจรขโมยผักเอ้ยโจรสลัดนะครับผม Granblue โค้ชขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ในอนาคตมันจะเก่งขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับผม แต่ตอนนี้เราก็ลองนำไปสู้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอด เรามีคลิปกันต่อเนื่องแน่นอนครับผมจนกว่า vanguard มันจะหยุดออกอากาศ ซึ่งมันก็ยังไม่หยุดสักทีนะครับผม มันก็ไปเรื่อยๆนั่นเอง คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามให้ดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย